สวัสดีครับ FC ทั้งหลายครับปราสาททองนิวธรรมสาระบันเทิงอนุรักษ์ศิลปะประเพณีครับวันนี้พาท่านมาดูพิธีการเผาศพโดยท่านอาจารย์แสวงสมานทองครับ เผาศพคุณแม่เหมือนยืนยาววันนี้ครับณเมรุวัดบ้านชั้นเพลตำบลปราสาททองอำเภอขวาวสินรินทร์จังหวัดสุรินทร์ครับ
ครับ
คนที่เดินนี่คือท่านอาจารย์แสวงสมานทองครับอาจารย์คนเดียวที่ใส่สูทผูกเนคไทครับ เป็นอาจารย์คนเดียวของจังหวัดสุรินทร์ก็ว่าได้ครับที่ท่านแต่งตัว เท่มากครับท่าน อาจารย์คนแรกและก็คนเดียวในเขตอำเภอขวาวศรีนครินทร์ครับที่ท่านสวมสูทนะครับ ครับท่านใช้สูทท่านสวมสูทครับเป็นอาจารย์ที่แต่งตัวเท่มากครับ นี่ ท่าน เป็น รับจ้างเผา <laughs> รับจ้างเผาทั่วราชอาณาจักรนะครับท่านอาจารย์แสวงสมานทองครับ
មានមួយទេមានពីរ
ข้าพเจ้าอาจารย์แสวงจุลวังโส บวชณพัทธสีมาวัดปราสาททองตอตะกูกอเมืองจอสุรินทร์ ประชุมสงฆ์ เวลา 14.00 น.ประชุมสงฆ์15 รูปพระอุปัชฌาย์พระครูสุนทรธรรมพินิจ วัดไพศาลภูมิกาวาส พระกรรมวาจาจารย์พระครูปิยะธรรมพรวัดภูรินทร์วิเวก พระอนุสาวนาจารย์พระครูการุณธรรมรัตน์วัดไพศาลภูมิกาวาส แล้วก็ ลงชื่ออาจารย์แสวงสมานทองบ้านสระอ ตำบลปราสาททองอำเภอขวาวศรีนครินทร์จังหวัดสุรินทร์ครับนี่คือ ตุยตวงหมัด ตุยเอ้ยตวงปลึงหมัด ตวงปลึงหมัด ส่วนอีกด้านข้างก็จะเป็นคำว่านะโมสามหนนะครับ แล้วก็ อิติ
อิมังทะชังนะมิอุโย
อ่านว่าอะไรนะครับอิอะไรนะครับ
อิมัง
อิติ
อิมัง
อิมัง
ทะชัง
ทะชัง
นะมิ
นะมิ
อุโย
อุโยแล้วอีครับมี
เดินทางของแม่
อันนี้คาถาเดินทางครับแบบฉบับของท่านอาจารย์แสวงครับ ครับอีกรอบหนึ่งนะโม36แล้วก็อิติปิโส
ขึ้นมา
แล้วก็อิมัง
ทะชัง
ทะชัง
นะมิ
มะมิ
นะมิอุโย
โอนะมิอุโยครับอันนี้คือนะ
ถ่ายรูปไป
มิอุโยครับอุนี่อุ เขมรนะครับอุภาษาขมอุโย อิติปิโส อิมัง
ทัชชัง ทะชัง
ทะชัง
นะ
นะ
มิ
มิอุ โยครับนี่คือภาษาบาลีครับของท่านอาจารย์แสวงเขียน แล้วก็ลงชื่อแม่เหมือนยืนยาวครับ ตามแบบฉบับของอันนี้ตุยเปลือง
ใหญ่ก็เหม
ตุยตุงเปลืองของท่านอาจารย์แสวงสมานทองนะครับ บ้านนี้ อันนี้ก็เดลสลาเทอร์เมียนก็มาซีนตีนมวยเดริบพืการะบัดก็ น้อง ดอกไม้จันทร์ที่ ประกอบพิธี วางดอกไม้จันทร์เสร็จแล้วก็พ่อจานก็จะนำมาวางบนเชิงตะกอนซึ่ง เป็นเตาเผานะครับเป็นเตาเผาแล้วก็ ใส่ถ่านไว้เต็มนะครับเพื่อจะทำการสลาย รูปผู้วายชนเป็นลำดับต่อไปนะครับ วันนี้ก็ได้ข้อมูลพิเศษมาจากท่าน อาจารย์ก๊อตนะครับทีมงานท่านอาจารย์แสวงสมานทองครับ คนนี้ท่านจะเขินหน่อยครับท่านอาจารย์ก๊อตนะครับ ครับก่อนทำพิธีฌาปนกิจครับทีมงานก็ทำการ หลังจากลูกหลานได้ถ่ายรูปเสร็จแล้วก็ทีมงานของ พ่ออาจารย์แสวงครับก็พากันเตรียม เพื่อที่เคลื่อน ศพผู้วายชน
ชุกดูมาจากที่
มือ ครับหลังจากวาง ลงเสร็จแล้วก็ พ่ออาจารย์ก็จะทำพิธีพิจารณาผ้านะครับเหมือนกับพระท่านพิจารณาผ้าสี่คนหรือสี่องค์ครับ สุรินทร์บ้านเราก็ใช้ผ้าขาวม้านะครับ ซึ่งในผ้าขาวม้านี่ก็จะใส่จะห่อ ปัจจัยนะครับปัจจัย
นะโมตัสสะภะคะวะโตอะระหะโตสัมมาสัมพุทธัสสะนะโมตัสสะภะคะวะโตอะระหะโตสัมมาสัมพุทธัสสะนะโมตัสสะภะคะวะโตอะระหะโตสัมมาสัมพุทธัสสะอนิจจาวัฏสังขาราอุปาทวยธรรมิโนอุปาทิตวานิโรชันติเอสังโวปัสโมสุโขอนิจจาวัฏสังขาราอุปาทวยธรรมิโนอุปาทิตวานิโรชันติเตสังโวปัสโมสุโขอนิจจาวัฏสังขาราอุปาทวยธรรมิโนอุปาทิตวานิโรชันติเตสังโวปัสโมสุโข
ท่านอาจารย์กดเขินนะครับ <laughs> เขินกล้องครับ
ไม่เจ้าเลยกายา
หลังจากท่านทั้งสี่พิจารณาผ้าเสร็จแล้วก็ถึงคิวของท่านอาจารย์ใหญ่ครับ
จมเลยแบบจมเลย
คนเจ้าเราโง่ เฮ้ยคนคุณเจ้าเจ้าโง่
เรียกว่าลูกหลานหลานขึ้นมา ทำพิธีขอขมาคุณยายเป็นครั้งสุดท้าย ครับภาษาเขมรว่าโมโม ว่ามามาคุณเจ้าก็ลูกหลานครับ ดูช่อง YouTube ของผมก็จะได้เรียนรู้ภาษาไปในตัวครับ
มัวมัว
โมโมว่ามามา
แม่เรามัวมัว
หันกล้วยก็เจ้าเจ้าเด้อเจ้าเด้อเยอะเยอะภาษาสวย เมียน
โมตัสสะ ภะคะวะโต อะระหะโต สัมมาสัมพุทธัสสะ นะโมตัสสะ ภะคะวะโต อะระหะโต สัมมาสัมพุทธัสสะ นะโมตัสสะ ภะคะวะโต อะระหะโต สัมมาสัมพุทธัสสะ กายกัมมัง วจีกัมมัง มโนกัมมัง กายกรรมสาม วจีกรรมสี่ มโนกรรมสาม กรรมอันใด ที่ข้าพเจ้าทั้งหลาย ได้ประมาทพลาดพลั้ง ต่อหน้าลับหลัง หนักก็ดี เบาก็ดี ควรก็ดี ไม่ควรก็ดี ขอบคุณแม่เมือน ยืนยาวข้าพเจ้าทั้งหลาย ขออโหสิกรรม ตั้งแต่บัดนี้ เป็นต้นไป สู่สวรรค์ และนิพพาน สัมปัตโยโหตุ อันนั้นก็ทุมอบออกมาเลยลุกขึ้น เดี๋ยวเนี่ยเวียโชว์เละแคล้วเด็กมา เฮ้ย กับมือรุกอย่างเป็นมือ
ทับได้ทับเอ้ยเราจะทางอย่างนี้ได้ อาจารย์ท่านจะเดินเคาะรอบโลงนะครับ บริกรรมคาถาครับ
แม่เหมือนยืนยาวไว้เตาตรุยปรามตีนมาคูนี่เตาบยมริกตในโซรทาจารนาในรีประดับวันนี้ปรับตะขมาจาสเวนจุลวังโสบุโนปัสสัททองบาประมุนสานกเราเปรครูอาสุนทรธรรมพินิจนวัดไพศาลภูมิภาคกัจจปชานครูเปรครูปิยะธรรมพรนวัดโพธิเวกกัดกรรมาจารย์ครู อนุสวรนาจารย์ก็เปรียเราพระครูการุณธรรมรัตน์นวัดไพศาลภูมิกว่ากัจจกรรมวาจาจารย์บานพึงโปกรัวสายสมรับมจรันบุคคลคันแม่ในเต้าอบโคขาดบาดบาดอัครพยัญชนะภาษาบาลีเต้านากจุยดาตึกยมบาดบุสมัยใจซาพระมัด มาลงไว้ เราสองบนสองเลยเนาะ
16
ฝาโลงมาเลยเอ่ยไหม
เรียนได้เลยเออแต่น้อง นี่โอ้16
เลขฝาโลงก็ 16
เบิ้ลสองไงเนาะ สองส่งไปดู
อันนี้ที่ผมไม่ถ่ายเห็นผู้วายชนก็เพราะว่าเพื่อเป็นความไม่ละเมิดส่วนตัวของท่านนะครับ ก็ให้เห็นสภาพลูกหลานว่า ดูร่างผู้วายชนเป็นครั้งสุดท้ายครับ ก่อนที่จะสลายร่างของคุณแม่นะครับ ครับก่อนสลายร่างคุณแม่ก็ท่านพ่ออาจารย์ก็จะต้องเอาปัจจัยออกจาก เสื้อผ้าหรือ ที่ลูกหลานใส่ไว้ในร่างของท่านออกครับ เพื่อไม่เป็นการเผา พระเจ้าแผ่นดินนะครับ ซื้อเตาซื้อเมน ก่อนจะสลายร่างเป็นลำดับต่อไป ผู้ช่วยวันนี้คือ ท่านอาจารย์เคนนะครับ อาจารย์เคนอายุยังน้อย แต่ท่านก็เป็นอาจารย์นะครับ
โอ้อาจารย์ลายฉะใจ
โอ
อาจารย์เคน้
พลีรับไว้ไอ้
เก่งมากครับ
ลิก นี่สิ่งเสียตังค์เลย
ทางเด็กๆเอา ท่านผู้ช่วยอาจารย์ทำพิธีขอขมาแล้วก็ขอปัจจัยครับ แล้วก็ขอขมา
หาซึ่งใหญ่ครับ
ลิกเยอะเลยเหรอ
นะ
บันใจ
คนเจ้าตัวอะไรเนี่ยเมื่อในคุยเมน เมนความสมเลยรูป สัพโลเสธรรมยาเสตปาโตมิสุชังมรังกาเลนะตังตัมทานังภวิตินิจานัตตเวทระคันโทสัญญาคันโทสังขารคันโทวิญญาณคันโทอสาสปัตตาสาสาโสปัตตาโสนิสาโสพุทโธปรมัตตวจิตังคีรังวัตยังกายโย
ท่านอาจารย์ทำพิธีนำน้ำมะพร้าวล้างหน้าผู้วายชนนะครับ แล้วก็ถามลูกหลานว่า ผู้วายชนวายชนจริงไหมเสียชีวิตจริงไหมลูกหลานบอกว่าจริงจริงท่านอาจารย์ก็ จะได้ทำพิธีทำเผาต่อไปครับในโอกาสต่อไป
កូនចៅបងប្អូនជួយជូនបុគ្គលទៅបាទ
ดูนี่เหรอ
หนึ่งสอง
ครับขั้นตอนสุดท้ายก็คือเอาโลงเข้าไปข้างในนะครับ แจกใจงู นอมือ นอยืดแปด บัดนี้คือการเจริญบุคคลแบบฉบับท่านอาจารย์แสวงสมานทองนะบัดไงหมุนก็มือ YouTube มืออาจารย์ป๊อปอาจารย์ป๊อปตัวหอยบัดไงมืออาจารย์แสวงมานองบัด แล้วก็ผู้ช่วยอาจารย์ครับท่านอาจารย์ก๊อตก็ติดเมนครับ เป็นอันเสร็จพิธีเผา ครับ
មួយទេវាមិនប៉ះរងាប់ទេ เพราะว่าไม่ได้เป็นศพ
หายเลย
ครับ
ហើយស៊ូមចេញក៏เลยស៊ូមចេញមានស៊ូមជួលស៊ូមចេញយក
ครับสัญลักษณ์ผู้นำก็
บามุกร้อยเลยบามุกร้อย
กลองหิมะเด้อ
บากร้อยบามุกบากร้อยบากร้อยบามุ
ครับนี่คือ แบบฉบับธรรมชาติของสุรินทร์เรานะครับโดยทานก็จะมีลูกหลานมาเก็บทานกันนะครับ โอ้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  ครับอย่าลืมกดไลค์กดแชร์กดติดตามเพื่อเป็นกำลังใจผู้จัดทำนะครับจะเป็นพระคุณอย่างยิ่งครับขอบคุณจากปราสาททองนิวครับ